ที่หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นายเกษม วัฒนชัย องคมนตรีเป็นประธานพิธี ในการปฐมนิเทศพระนิสิตทุนพระราชทาน โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทุนการศึกษาประกอบด้วย ทุนศึกษาบาลีในระดับเปรียญธรรม 6 ประโยค 35 ทุน และระดับอุดมศึกษา ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย 245 ทุน โดยพิธีปฐมนิเทศจัดขึ้นเพื่อให้พระนิสิตทุนพระราชทาน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติ และความเป็นมาของโครงการ รวมถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการปฏิบัติในระหว่างรับทุน ตลอดจนเพิ่มช่องทางการสื่อสาร ระหว่างพระนิสิตทุนกับโครงการ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยตั้งขึ้น ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสนับสนุนพระสงฆ์และสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูง จากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศ ให้มีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมคำสอน อันจะช่วยสร้างความร่มเย็นให้สังคม ด้วยหลักพุทธธรรม และธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่สังคมไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการ เพื่อสืบสานงานด้านพระพุทธศาสนา อันเป็นการพัฒนาความรู้และคุณภาพของพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน